ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดลำปางนะครับ เราจะไปกันที่ค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับ อยู่ตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการแก้ปัญหาหลังคารั่วซึมที่ค่าย ทหารนะครับ วันนี้ผมและทีมงานบริษัทไทซันก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่นะครับ หลังจากที่เราได้เดินทางออกจากกรุงเทพมาก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงมาถึงตัวจังหวัดลำปางนั่นเองครับผม และจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเป็นค่ายทหารศูนย์กองบัญชาการพลทหารบกที่ สามสิบสอง นะครับผม และที่เห็นอยู่ด้านหลังก็คือเป็นเรือนป่องนักนะครับ มีอายุเก่าแก่อยู่ประมาณถึงเก้าสิบปีได้ และเกิดปัญหาหลังคารั่ว วันนี้ผมและทีมงานก็ถือว่าได้เป็นเกียรติมากครับที่ได้เข้ามา ทำงานแก้ไขเรื่องของปัญหาหลังคารั่วซึมให้กับค่ายสุรศักดิ์มนตรีแห่งนี้นะครับ แต่ก่อนผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตรงนั้นก็เดี๋ยวพา ท่านพาทุกท่านไปรู้จักอีกท่านหนึ่งที่เขาจะอธิบายประวัติความเป็นมาของที่นี่ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ครับก็ยินดีต้อนรับนะฮะบ้านป่องนักยินดีต้อนรับบริษัทไทซันนะฮะที่จะมาทำการปรับปรุง บ้านป่องนักของเรา ซึ่งบ้านป่องนักก็เป็นพิพิธภัณฑ์ทหารในค่ายสุรศักดิ์มนตรีของเรา ซึ่งมีประวัติ ที่ยาวนานนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญด้านในครับ บ้านป่องนักของเรานะฮะเราสร้างเมื่อปี สองสี่หกแปด สองสี่หกเก้า องค์รัชกาลที่เจ็ดกับพระนางเจ้าลำไพพรรณีก็เสด็จมาที่นี่นะครับอีกพระองค์หนึ่งก็คือองค์รัชกาลที่เก้ากับราชินีสิริกิติ์พระองค์ก็มาประทับที่นี่เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นเรือนพระพาของสองรัชกาลคือรัชกาลที่เจ็ดกับรัชกาลที่เก้านะฮะที่นี่เมื่อก่อนใช้เงินทุนสร้าง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะฮะ บ้านป่องนักก็เป็นภาษาคำเมืองป่องก็คือหน้าต่างนักก็คือจำนวนมากเป็นบ้านที่มีหน้าต่างจำนวนมากมีหน้าต่างอยู่สองร้อยห้าสิบบานมีช่องหน้าต่างอยู่สี่ร้อยหกสิบเก้าช่องนะครับอีกพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จย่าพระองค์ท่านเสด็จมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า กับ สองพันห้าร้อยเจ็ด นะฮะก็ถือว่าเป็นเรือนพระพาของพระมหากษัตริย์และรัชทายาทนะฮะอีกหลายๆพระองค์ครับสำหรับด้านในของบ้านป่องนักของเรานะครับท่านผู้นี้ก็คือจอมพลและมหาอำมาตย์เอกเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีซึ่งท่านเป็นมหาดเล็กขององค์รัชกาลที่ห้าแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งค่ายสุรศักดิ์มนตรีของเราตอนสมัยนั้นท่านมาปราบกบฏเงี้ยวซึ่งกบฏเงี้ยวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะครับสำหรับ ภายในภายในบ้านป่องนักเราก็มีสิ่งของที่ใช้รับเสด็จองค์รัชกาลที่เจ็ดกับรัชกาลที่เก้ามีเตียงบรรทมมีเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้รับเสด็จพระองค์ท่านในตอนปี สองสี่หกเก้า ที่องค์รัชกาลที่เจ็ดเสด็จมาแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่องค์รัชกาลที่เก้าเสด็จมาสิ่งของต่างๆเราก็เก็บไว้อย่างสมบูรณ์ครับผมเดี๋ยวเชิญชมได้ตามทั้งบ้านเลยครับผมครับก็จะอยู่ด้านนู้นครับเป็นปืนกลระบายความร้อน ครับเป็นเป็นปืน ที่พ่อค้าประชาชนในจังหวัดลำปางบริจาคเงินกันซื้อให้กับหน่วยทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งซึ่งจังหวัดลำปางของเราเนี่ย ในในอดีตนั้นนะเขาเรียกว่ายุทธเวหา
ครับ
ในการต่อสู้ระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นซึ่งเราอยู่ฝ่ายญี่ปุ่นเล่าให้ฟังเลยใช่ไหมฮะตอนนั้นเมื่อกี้นะ
เอ่อยังไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดเขาก็บอกว่าเดี๋ยวหมวดไก่จะเล่าได้ดีกว่านี้
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับที่นี่ก็คือเป็นเรือนป่องนักนะครับอยู่ในค่ายสุรศักดิ์มนตรีหรือมณฑลทหารบกที่สามสิบสองนี่เอง โอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นไงครับหลังจากที่เราได้เห็นเรื่องของการแก้ปัญหาหลังคารั่วเรือนป่องนักนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้นะฮะก็คือทีมงานของเราทำการโค้ดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวหลังจากพ่นสีเสร็จเนี่ยเรามาดูกันว่าสีมันจะออกมาสดใหม่แล้วงดงามได้ขนาดไหนนะฮะ ก็ตอนนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจบกระบวนการขั้นตอนแล้วคุณผู้ชมก็ได้เห็นคลิปแล้วว่าหลังทำเสร็จออกมาสวยงดงามขนาดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพมุมสูงแล้วก็ภาพด้านล่างเวลาเรามองขึ้นไปก็สวยงาม เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้เห็นคลิปและขบวนการในการทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่แหละครับที่นี่ก็คือบ้านป่องนักนะครับ ก็คืออยู่ในค่ายสุรศักดิ์มนตรีหรือมณฑลทหารบกที่สามสิบสองนี่เอง เดี๋ยววันนี้เราก่อนจะจากกันไปและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย วันนี้ก็ถือว่าทางบริษัทไตรซันได้รับเกียรติมากๆเลยนะครับ ก็จะมีท่านผบ.มาปิดท้ายให้นะครับ ยืนคู่กับผู้บริหารบริษัทของไตรซันนะครับ แล้วก็เอ่ยคำลาแล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็อาจจะเป็นประชาสัมพันธ์ชักชวนนะครับ ให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้แล้วไปบอกต่อกันได้นะครับ ให้สามารถเข้ามาเที่ยวมารับชมพิพิธภัณฑ์บ้านป่องนักนะครับ ใน ค่ายสุรศักดิ์แห่งนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับหรือมณฑลทหารบกที่สามสิบสองนั่นเองนะครับ ผมก็มาเยี่ยมชมมาดูพิพิธภัณฑ์ มาดูความประวัติความเก่าแก่ของสถานที่แห่งนี้ได้ครับผมโอเค เดี๋ยวก่อนเราจะจากกันไปนั้นก็ฝากทุกท่านเข้าไปรับชมท่านผบ.กล่าวอำ อำลาแล้วก็เชิญชวนแล้วก็อำลานะครับ <laughs> ให้ทุกท่าน ได้มาเที่ยวจังหวัดลำปางแล้วก็แวะเข้ามาเที่ยวดูพิพิธภัณฑ์ความเก่าแก่ของ เรือนป่องนักนะครับ
ในนามของกำลังพลของมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ต้องขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารบก ที่ได้ให้การสนับสนุนการซ่อมหลังคาของบ้านป่องนักจังหวัดลำปาง โดยบริษัทไทซันได้เข้ามาซ่อมเป็นเวลา สิบ วันนะครับ ซึ่งผลการดำเนินงานผ่านไปด้วยความเรียบร้อย บ้านป่องนักจังหวัดลำปางแห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญของประวัติศาสตร์ มีความเชื่อมโยงความเกี่ยวพันของความสำคัญ โดยเฉพาะจะได้กล่าวถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมาของบ้านเมืองในอดีต และที่สำคัญจะได้บอกถึงความผูกพันของ สถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อกองทัพ และมีต่อประชาชนในพื้นที่มณฑลพายัพภาคเหนือจังหวัดลำปาง บ้านป่องนักเป็นสมบัติที่สำคัญของชาวลำปางอันมีค่า ทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมบ้านป่องนัก ซึ่งในบ้านป่องนักนะมีความงดงามทางด้านการก่อสร้างและที่สำคัญได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของบ้านป่องนัก ซึ่งจะทำให้เห็นว่าบ้านป่องนักนั้นมีคุณค่าเพียงใด ทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง เราเปิดให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาเยี่ยมชม โดยที่ไม่มีวันหยุดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา อยากเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านมาถึงลำปางแล้วต้องมาเที่ยวบ้านป่องนัก ซึ่งเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองลำปาง เพียงอยู่ในค่ายสุรศักดิ์มนตรี ขอบคุณมากครับ
<laughs>